ลูกนี้ไอ้ที่เอฟสั่งจากเพจมา ลูกนี้ลูกที่แปด เมื่อวานซืนกรีดเอาไว้นี่ พอกรีดไว้ปุ๊บมันจะเหมือนเสียเลย เพราะเราไม่ได้เอาไม้จิ้มฟันจิ้มเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นเสียเลย เป็นหยักไย่เลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็กรีดเลยนะคะ เซียนเซียนเด็กขอเซียนกรีดก่อนนะ <laughs> เซียน เอายังไง อึ๊บ อืมอืม น่าจะได้แล้วแหละ เพราะเคาะมันดัง เคาะมันดังเนี้ย หลวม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  หลวมหลวม หารูเอาหารูเดิมไม่เจอ อืมอ่ะสมมุติว่าอย่างนี้ มาตรงนี้ยังไง อ่ะยังไงวะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ ยอม ยอมภูไม่สวยเอา อย่างนี้เอาเลย นะ นี่ นี่ เกือบเป็นปลาร้าละดูนี่ น่าจะเป็นปลา อืม หวานเด็ก นั่นนะ ภูเล็กๆนี่ก่อนนะ พอมันสุกมันก็จะปอกง่ายกว่าถ้าดิบๆนะ จะปอกง่ายกว่า ขนาดเราปอกไม่เป็นเลยนะเนี่ยเพิ่งจะ หัดปอกนะเนี่ย โอ้ยตาย มันนิ่ม ไม่ต้องปอกอะมันดิ้นออกมา นี่พอมันสุกแล้วมันก็จะปริออกมาได้เลย แต่แหมดูสิแต่ละ ภูมีก็ต้อยหนึ่งนี่นะ ก็ต้อยหนึ่ง แล้วก็อันนี้อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดแล้วนะ อันนี้ ติดหนึ่ง นี่แหละไอ้ภูที่ว่าไปกรีดมันไป ภูที่อ่ะ ไปกรีดมันออกมา อ่ะ อืม อืม นี่ นี่ ตรงที่กรีดมันก็จะ เป็นนี่เป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่า เฉือนทิ้ง ไหนวะตรงนี้ เนี่ย เนี่ย เอาไม่เอาเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ อืม ปึ๊บ ถัดไป อันนี้นี่ก็มีอีกนิดนึง อืมไหนนี่ ไม่ออก อ่ะ อยู่ตรงนี้นี่ ใส่กันแล้วถุงมุงถุงมือ ใส่แล้วเปิดยาก บิดติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผิดหมดแล้ว ปอกเปล่าๆเอาไว้ อืม อืม อันนี้มีสองครู น่าจะปริได้เลยเนี่ย น่าจะปริได้เลย ค่ะ นี่ค่ะ พอดูได้นิดนึง อันนึง นี่ หมดละหนึ่งลูก มีอยู่แค่นั้นหนึ่งลูก สามร้อยบาท หมดแล้ว เท่านี้เลย ดูกันให้ชัดๆ สามร้อยบาท <laughs> โอเค สนุก